เราทั้งหลายถวายพระพร เริ่มวิงวอนพระผู้ทรงฤทธิ์ ทรงสถิตในสวงสวรรค์ แดนวิมานทวยเทพเทวา พระองค์อยู่ชั่วนิรันดร์ไม่มีวันจบสิ้นไป เหล่าแม่น้ำและลำธารไหลผ่านทั่วทั้งแผ่นดิน ร้องเป็นเพลงสาธุการแด่พระท่านผู้สร้างมา เราทั้งหลายถวายพระพร เริ่มวิงวอนพระผู้ทรงฤทธิ์ ทรงสถิตในสวงสวรรค์ แดนวิมานทวยเทพเทวา
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องเรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปได้ร่วมกันประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลยข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงพระเมตตาช่วยเหลือประชากรของพระองค์พระองค์ได้ประทานพระสถานความเชื่อให้เขาแล้วขอทรงพระกรุณาโปรดให้เขามีส่วนในการกลับคืนพระชนมชีพของพระบุตรตลอดนิรันดรด้วยเถิดทางนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวกวันนั้นเกิดการเบียดเบียนพระศาสนจักรอย่างรุนแรง ในกรุงเยรูซาเล็มทุกคนนอกจากบรรดาอัครสาวก กระจัดกระจายไปตามชนบทในแคว้นยูเดียและซามาเรีย ผู้มีใจศรัทธาบางคนนำศพสเตเฟนไปฝังและร่ำไห้คร่ำครวญถึงเขาอย่างมาก ส่วนเขา ส่วนเซาโลออกรังควานพระศาสนจักรเข้าไปตามบ้านฉุดลากทั้งชายและหญิงไปจองจำไว้ในคุก บรรดาผู้ที่กระจัดกระจายไปเหล่านี้ออกไปยังที่ต่างๆประกาศพระวาจาเป็นข่าวดี ฟิลิปไปเมืองหนึ่งในแคว้นซามาเรีย และประกาศเรื่องพระคริสต์เจ้าให้ชาวเมืองนั้นฟัง ประชาชนที่ได้ฟังถ้อยคำของฟิลิปและเห็นเครื่องหมายอัศจรรย์ที่เขากระทำ ก็พร้อมใจกันฟังคำสั่งสอนของเขา คนหลายคนที่ถูกปีศาจชั่วร้ายสิงอยู่ ร้องเสียงดังแล้วปีศาจก็ออกไป คนอัมพาตและคนง่อยจำนวนมากหายจากโรคประชาชนในเมืองนั้นจึงชื่นชมอย่างมาก พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดของ องค์พระเจ้า
แผ่นดินทั้งมวลเอ๋ยจงโห่ร้องสรรเสริญพระเจ้าเถิดจงร้องเพลงสดุดีสรรเสริญพระสิริรุ่งโรจน์แห่งพระนามของพระองค์จงถวายพระเกียรติแด่พระองค์ด้วยถ้อยคำสรรเสริญ จงทูลพระเจ้าเถิดว่าพระราชกิจของพระองค์ช่างน่าเกรงขาม เชิญรับ
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
แผ่นดินทั้งมวลกราบนมัสการพระองค์ร้องเพลงสดุดีแด่พระองค์ร้องเพลงสดุดีสรรเสริญพระนามของพระองค์มาเถิดจงดูพระราชกิจของพระเจ้า การกระทำของพระองค์ต่อบุตรมนุษย์ข้างหน้าพิศวง เชิญรับ
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
พระองค์ทรงเปลี่ยนท้องทะเลเป็นแผ่นดินแห้ง ทรงให้เขาทั้งหลายเดินข้ามแม่น้ำไป ดังนั้นเราจงยินดีในพระเจ้าเถิด พระองค์ทรงปกครองด้วยพระอานุภาพตลอดกาล เชิญรับ
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าทุกคนที่เชื่อในพระบุตรจะมีชีวิตนิรันดร และเราจะให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญจอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่าเราเป็นปังแห่งชีวิตผู้ที่มาหาเราจะไม่หิวและผู้ที่เชื่อในเราจะไม่กระหายอีกเลย เราบอกท่านทั้งหลายแล้วว่าท่านเห็นเราแล้วแต่ไม่เชื่อทุกคนที่พระบิดาทรงมอบให้เราจะมาหาเราและผู้ที่มาหาเราเราจะไม่ผลักไสไปเลยเพราะเราลงมาจากสวรรค์มิใช่เพื่อทำตามใจของเราแต่เพื่อทำตามพระประสงค์ของผู้ทรงส่งเรามาพระประสงค์ของผู้ทรงส่งเรามาก็คือเราจะไม่สูญเสียผู้ใดที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เราแต่จะให้ผู้นั้นกลับคืนชีพในวันสุดท้ายและพระประสงค์ของพระบิดาของเราก็คือทุกคนที่เห็นพระบุตรแล้วเชื่อในพระบุตรจะมีชีวิตนิรันดรและเราจะให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
ดูเหมือนว่าความ ขัดแย้ง และการที่จะต้องเลือก ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ก็มีมาตั้งนานแล้ว หนังสือกิจการอัครสาวกในวันนี้เราก็พบเรื่องราวการเบียดเบียน ศาสนาของพระเยซูเจ้าเบียดเบียนพระศาสนาจักรแล้ว ก็เขียน ด้วยถ้อยคำที่ฟังดูก็รู้ว่ารุนแรง แต่ในขณะเดียวกันในอีกย่อหน้าหนึ่ง ก็ยังพูดถึงการแพร่ธรรมการแพร่คำสอนของพระเยซูเจ้าต่อไป อย่างใช้ภาษาเดียวกันก็ได้อย่างรุนแรงเช่นกัน เพราะฉะนั้นมันก็มีความ ขัดแย้ง มันก็มีการเลือกข้าง แต่ที่สุดแล้วเนี่ย พระวรสารก็เฉลยให้เห็นว่า จะยังไงก็สุดแล้วแต่ก็ต้องเลือกพระเยซูเจ้าไว้ จะยังไงก็สุดแล้วแต่ก็ต้องติดกับคำสั่งสอนของพระองค์ในที่สุดเพราะว่าคำสั่งสอนของพระองค์นั้นไม่ได้มาจากมนุษย์แต่มาจากคำ น้ำพระทัยขององค์พระบิดาเจ้าอันนี้ก็เป็นหลักการ แต่ในชีวิตของเรา แต่ละวันแต่ละวัน ข้อที่พอคิดว่าน่าจะแบ่งปันแล้วไปใช้ในชีวิตของเราได้ก็คือว่า คนที่เลือกพระเป็นเจ้าเหมือนกัน ย่อมไม่ขัดแย้งกัน คนที่เลือกพระเป็นเจ้าเหมือนกัน ย่อมไม่รู้สึกว่าคนอื่นเขาไม่เลือก เพราะนั้นเมื่อเรารู้สึกว่าเราก็เลือกพระเราก็ทำงานเพื่อพระ ความขัดแย้ง ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่ถ้าความขัดแย้งเกิดขึ้นก็คงเป็นการที่จะพยายามแสวงหาน้ำพระทัยของพระอย่างแท้จริงให้เข้มข้นขึ้น และในขณะเดียวกันเมื่อเราพบว่า เราก็เลือกพระเป็นเจ้านี่ เราก็คงไม่ไปชี้หน้าคนอื่นว่าไอ้คนนี้ไม่ได้เลือกพระเลยแล้วก็ทำชีวิตแย่ๆเพราะฉะนั้นเมื่อเราเดินมาในเส้นทางเดียวกัน เราก็มีพลังเหมือนกับบรรดาอัครสาวกก็ไม่กลัวมีคนเข้าใจผิดมากมายเอาไปฆ่าก็เอาไปแต่ว่าปลายทางพระเป็นเจ้าก็บอกกับเราพระเยซูเจ้าก็สัญญากับเราว่าพระองค์ก็กลับคืนชีพมาให้เห็นแล้วไงเพราะนั้นชีวิตของเรามันไม่ได้แปลว่า ถ้าไม่มีคนเข้าใจเราในโลกนี้แต่มีโลกแห่งชีวิตนิรันดรที่พระเป็นเจ้าอยู่กับเราความเข้าใจการเลือกของเราไม่ได้การมุทะลุดุดันแต่เป็นการที่จะแสวงหาน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าต่อไป ฉากของอัครสาวกที่เราได้ฟังทุกๆวันในบทอ่านที่หนึ่งเนี่ยเพราะว่ามันเข้มข้นดีแล้วมันก็บอกเราถึงกิจการของอัครสาวกกิจการของคริสตชนที่เรียกตนเองว่าผู้ที่ติดตามองค์พระเป็นเจ้าที่เรียกตนเองว่าคนที่เป็นคนของพระคริสตเจ้าย่อมไม่ขัดแย้งกันย่อมมองผู้อื่นด้วยสายตาของความเชื่อดุจเดียวกันแต่พยายามที่จะเสริมและเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันพยายามทำให้เขาได้ติดตามพระเป็นเจ้าอย่างดีเหมือนที่เราเชื่อว่าเราพยายามติดตามอย่างดีเพราะว่าที่สุดแล้วถ้าเราสังเกตดีๆจะมีชื่อของคนหนึ่งออกมาในกิจการอัครสาวกก็คือว่า ซาโล ก็คือนักบุญเปาโลนั่นเองปลายทางของเปาโลที่สุดแล้วก็เลือกฝั่งพระเยซูเจ้าเพราะนั่นคือคำตอบที่แท้จริงและตัวอย่างที่บอกกับเราว่าการหลงผิดไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แต่ทุกๆวันที่ยังฝากชีวิตไปกับองค์พระเป็นเจ้าด้วยความเชื่อมั่นต่างหากเป็นไปได้เสมอ ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทำเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความชื่นชมยินดีฉลองพระธรรมล้ำลึกปัสกาอยู่เสมอขอให้กิจการไถ่กู้ข้าพเจ้าทั้งหลายดำเนินต่อไปด้วยเถิดเพื่อนำความชื่นชมยินดีนิรันดรมาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นที่จะแซ่ซ้องสรรเสริญพระองค์ตลอดกาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพระคริสต์เจ้าองค์ปัสกาของข้าพเจ้าทั้งหลายทรงถวายองค์เป็นยัญญบูชาพระองค์ท่านยังทรงถวายองค์เพื่อข้าพเจ้าทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาอีกทั้งทรงเป็นผู้วอนขอเฉพาะพระพักตร์แทนข้าพเจ้าทั้งหลายแม้นถวายองค์เป็นยัญญบูชาแล้วพระองค์ท่านก็หาสิ้นพระชนม์ไม่แม้นถูกประหารแล้วก็ยังทรงพระชนม์อยู่ตลอดไปดังนั้นพระศาสนาจากทั่วโลกร่วมกันชื่นชมโสมนัสฉลองปัสกาทั่วหน้ากันอีกทั้งทวยเทพเทวาก็พร้อมกันถวายพระเกียรติสดุดีเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณ <coughs> ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันที่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันที่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโดยซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระฤทธิ์ของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพ ตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้านักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัสและบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจนแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
ข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วย โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
อาเมน และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสต์เจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงพระเมตตาประทับอยู่กับประชากรของพระองค์ศีลศักดิ์สิทธิ์ทำให้เขาอิ่มเอิบใจแล้วโปรดให้เขาผ่านสภาพชีวิตเก่าเข้าสู่สภาพชีวิตใหม่ด้วยเถิดทางนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
สถิตกับท่านด้วย
ขอพระผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีมิสาจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิดอัลเลลูยาอัลเลลูยา
ขอขอบพระคุณพระเจ้าอัลเลลูยาอัลเลลูยา หน้าสองห้าสาม จงไปป่าวประกาศพระนามของพระเป็นเจ้า แก่ชนทุกหมู่เผ่าให้เข้ามาหาพระองค์ พระจิตเจ้าทรงดลใจทรงข้าไปทั่วแดนดิน นำสันติสุขให้ทุกถิ่นความยินดีให้ปวงประชา ทรงส่งข้าออกไป พร้อมกับให้คำสัญญา ไว้จะอยู่คู่ตัวข้าตราบชั่วฟ้าดินมาลาย จงไปเปล่าประกาศ